สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ Toyota นะครับ รุ่น Hilux Revo Double Cab ตัวนี้จะเป็นรุ่น สี่ ประตูยกสูงนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกรด Mid นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปชมรอบคันแล้วก็ไปดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรถคันนี้กันเลยนะครับ ในจุดแรกนะครับ ผมจะแนะนำตรงไฟหน้าของเขาก่อนนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ จะมีระบบควบคุมการเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟหน้านะครับเขาจะมีไฟส่องสว่างในเวลากลางวันนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Built-in ถัดลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ จะได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี ครับ กระจกมองข้างจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ Built-in เข้ามาให้นะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นกับเพื่อนร่วมทางครับผม มือเปิดประตูจะเป็นสีโครเมียมครับ แล้วก็บันไดจะเป็นสีดำครับผม ถัดมาในส่วนของล้อนะครับ ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ซึ่งขนาดยางของเขาจะเป็น สอง หก ห้าทับหกศูนย์ อาร์ หนึ่งแปด นะครับ ลายล้อแม็กนี่นะครับจะเป็นแบบ two-tone ครับผม ไฟท้ายรถรุ่นนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับกล้องถอยจอด แล้วก็สัญญาณกะระยะในการถอยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในตัวรถแล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับภายในจะเป็นสีดำครับ กุญแจของเขาจะเป็นแบบกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนแรกก่อนนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเบาะนั่งจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ พร้อมปรับไฟฟ้านะครับ ด้านผู้ขับขี่ ในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังครับผม แล้วก็หัวเกียร์ก็เป็นแบบหุ้มหนัง เครื่องเสียง หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ จะสามารถรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี แล้วก็มีเชื่อมต่อไร้สายแบบบลูทูธเข้ามาให้ด้วยครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้นะครับ จะมีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมเสริมความปลอดภัย สาม ตำแหน่งครับ อัตราการใช้น้ำมันนะครับ จะอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขึ้นอยู่สภาวะการใช้ของผู้ขับขี่ครับผม และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรถรุ่น สี่ ประตูยกสูง สองจุดสี่ เกรดมิดเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือรายละเอียดการออกรถสามารถทักแชทเข้ามาหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมยินดีให้บริการครับ